น้องสวยค่อย
จ้า
เพิ่นจะเลี้ยงเบียร์สองลัง
ขอบคุณจ้า
จ้าโอ้ยขอบคุณจ้
สวยพี่นะ
เอ
า
อพ่อจะจัดวันเกิดให้น้อง
สู้อยู่จ้า
มีแต่กล้องทั้งนั้น
อ้น
จ้า
เด้อมื้อนี้เด้อมีแต่กล้องเด้อจักส่องได้ส่อง
แล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนโดยก็พี่สาวเรียมเนาะ
จ้า
ขอบคุณนะคะ
จ้า
จัก
เออ
พี่สาวเรียม
ส่องได้ส่องได้เด้อมื้อนี้เด้อ
จ้า
เป็ดสามตัว
พี่สาวเรียม
ขอบคุณ ขอบคุณทุกคน
ขอบคุณละลายเด้อเอื้อยแล้วกันน้องอ้นน้อย
ครอบครัวอบอุ่น
อ้นน้อย
ฮ่า
อ้นใหญ่
เอ็น
เออน้องสาวข่อย
เค้กนางอ้นอันนี้เอื้อยไปซื้อให้
แล้วก็วันเกิดน้องบอลจัดพร้อมกันเลย
อันนี้ของน้องบอล
ได้
เดี๋ยวมันเกิดเดี๋ยวประมวลเผาแค้นให้บักลา
อันนี้ อืมน้องบอลอันนี้นะ
คือไปเบิ่งกล้องทุกคนอยู่บ่พี่
อมน
มวนมวนพี่น้อง
อะไร
มี FC เพิ่นคอมเมนต์มาว่า
ลูกหลาน อบอุ่น
มันโมเมนต์แนวสิมาเฮ็ดก่อนว่าซั่น
เอ้า
ไม่ได้เกี่ยว
บ่เกี่ยว
มา
บ่เกี่ยวเขาจะเฮ็ดแล้วแล้วก็แล้วอยากเฮ็ดใส่น้ำกันบ่เป็นหยังเพราะมันอยู่ในเดือนเดียวกัน
แล้วเพราะมันเพราะ เพราะว่ามันอยู่ในเดือน อยู่ในเดือนเดียวกัน
เพราะว่าเราเกิดวันศุกร์มันถึกมื้อ
แม่น
อืมสามีอีกหน่อย
เราแล้วก็ถึกเดือนเรา
มาถึงถึงถึงมาถึงถึง
บ่เป็นหยัง
คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ผู้สนับสนุนนะเนาะผู้เป็นฝากเงินมาให้ก็มีอยู่พี่น้อง
ถึงกระทึงถึงกระทึงถึงกระทึงถึงยึดแก้มมันนี่นะ กูนะเด้อเด้อขึ้นไปเด้อเด้อ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ห่านห่าน
มอบไปมอบไป
เสียมือยุบเลยได้อืม
เออก็เฮ็ดซ้ำกัน
พูดไปทางพุ่น
ไปกันเลย
กระตูดไปทางพี่
Happy
ใส่
เอาบ่ปิดไฟก่อนบ่
birthday
ปิดไฟก่อนละวะ
มาลาน้อยอยู่ไสเอาไปเอาลูกมานะแม่
เออ
เออ เอามาแน่มาแน่มาตบนี่
Happy birthday
ปิดก็ได้นะ ได้ละ
To you Happy birthday to you
Happy
Happy birthday Happy birthday
คือยังของกันอยู่บ่ลอง
ไม่นะ ไม่เริ่มใหม่ดิไม่
Happy birthday
อะไรอะ
ไม่ตั้งใจใหม่มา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 
Happy birthday
เอาไม่ไม่ไม่เริ่มใหม่ไป
เออนี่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 นางงามเลยกัน
มาแล้วแล้วเอา
อ่าเริ่มไหมอ่าเริ่มไหมชนะเริ่มไหม
จักจักจักผู้ใดเป็นวันเกิดเด้อวันมัน
เออนี่เพิ่น
Happy
เอ
เพิ่นก็พ่อเพิ่น
อ day to you
เดี๋ยวก็ถึงวันของอีหลาลูก เดี๋ยวถึงวันของอีหลา Happy
อ่า
เอา
birthday
day to
กูนั่นได้แทนเป็นคนเริ่มนะ
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to
Happy
โอ้เพิ่นเป่าก่อนอ้ายเลยอ้ายเป่า
you
เลยให้รางวัลปลอบใจร้อยหนึ่ง
เอาไปเอาไปเอาไปปาด
ฮะ
ให้ร้อยหนึ่งค่ะ
ไอ้ผู้ใดครับ
เอาไปปาดเอาไปปาด
ให้น้องบอลค่ะวันเกิดน้องบอล
อ๋อน้องบอล อ่าน้องบอล
เสียฟู
อ่าลูกแหละไม่ใช่
เอาเอาเค้กไป
ขอบใจ
แมว
ปาด
นบเอาเห็ดอะไรเอาลูก
เอ
ขอบใจลุงเพชรละลายเด้อสิ
อว่า
ไปไม่ตัด
อ้าเกือบั
คร บ
อื้อหือมันก็พอมีอีกทุก
เอ อโอเค
ไปไม่ตัดเค้ก
เออเอาละ
เอามาจ้ะ
เล่าเลยพี่น้อง
สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
เด้เด้ เด้เด้มานายจัดเอาเลย
เดี๋ยวสิตัดให้ไหม
ผิดแบบนั้นจะมันผิดแบบนั้น
เอาปาดปาดปาดมากิน
เขาได้มา
อืมเพิ่นเอาตัวนั้นให้แม่เพิ่นแล้วแล้วเพิ่นผิดนะเพิ่นแล้วแล้วไรเพิ่นว่า
โอ้ผู้ใดมา
เพิ่นบ่กินเค้กบ่นางลุงนะ
เพิ่นแล้วแล้ว
เอามาเอาเงินนี่
เพราะว่าเพิ่นมอบตัวนั้นได้ให้แล้ว
นายสุภาพมา
บ่แม่นอยู่ในห้องบ่ฮู้จักหยังค่ะไปบอกกันมาโลด
อันนี้เขาไปซื้อเบียร์
สาธุยังมาใส่กระเป๋าคุณ
อื้อหือพูนผู้บ่าวคนหล่อก็มาเด้อพี่น้องเด้อพ่อ
เออไปซื้อเบียร์ไปละไป
บ่ภาพสุภาพมาเด้อ
แต่ละมีดประกาศ
สบายดีพี่น้องบอกกันแล้ววันนี้
เฮ้ยกระโดดเด้
แล้วแล้วแล้วกิน
อยากกินตัวนี้โอ้เอ้ย
กระโดดมาทีหลัง
ยาวไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ
เอามีดมาให้หน่อยเอาล่ะ
ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
ตักเลยนะเหี่ยว มึงตักเลย
ตัก
โอ้
อันนี้เก้นลังเท่าไหร
เด็กน้อยเขาก็บ่ฮู้
ตัก
นี่ไหมนะ
ไปตัดมาให้แม่เด้อแม่จะกินเนี่ย
ดราม่าเด้อพี่น้องเด้อ
เจ้าบุญมาก่อนนี่เจ้าข้าก็บอกเขาได้อย่างเงี้ย
โตแล้วไปซื้อ
ตักโลดเอาบ่วงมาตักโลดให้น้องลิ้นก่อน
โอ้เพิ่นได้แล้วเพิ่นได้แล้วเพิ่นได้แล้ว
กินอันสุกุเลตสมันอันหวานเลยแล้วนะ
ช็อกโกแลตเหรอ
หวานจะเป็นไอเด้อเป็นไอ
สุกุเลต
ช็อกโกแลต
เด้อวันเด้อ
ฮะเอิ้นได้ได้ก็
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
อืมแม่ก็จะว่าบอกก็บ่เป็นเลยบัดนี้ฮะ
จักแล้วข่อยก็บ่เป็นเอิ้น
ลังอยู่ทางคุณ
ข่อยบ่เป็นเอิ้น
สุภาพเอ้ย
เฮ้ยว่านั่นก็ได้
สังผัดปาดไงแถวกุ้ยลูกอ่างเลย
สกายแลตก็ได้
จักคือมีแต่คนวุ่นวายในหูนี่เป็นอะไรวะ
รอรอสกายแลต
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยเจ้าเจ้าสม
ก็เสียงอยู่นี่อยู่นี่โบน
อืม
ในสมาธิมีสมาธิ
มามาพี่น้องมากินเค้กน้ำกันบัดนี้
นี่เอาไปอยากได้ของไง
กินเค้กกับเด็กน้อย
เอา
ไปจากได้ของใหญ่เอาไป
ไห้อีลุง
เอา อยากได้ของไงเอาเอา
บ่บ่กิน
กินก่อนคำหนึ่ง
เอาเอาป้อนป้อน
เออน่ะป้อนทีหลัง
เอาป้อนเลย
นาย
เอ้
เจ้าของเจ้าของวัน
มันเกิดบัวป้อนแล้ว
ยมัน
เกิด
บอกกินมาดิ
เกิดได้ถูกต้องแล้วนะ
เจ้าของวันเกิดป้อน
อาปะ
ป้อนนะ
มันวินหัวนะมันมันนะข่อยหู
กินนิดนึงล่ะ
ป้อนคำหนึ่งคำหนึ่ง
กินนิดนึง
อันหนึ่ง เขาอุตส่าห์ให้ซื้อให้เนาะ
บัวป้อน
เออ
เอาคือบ่เห็ดเลือดแปลง
อืม
กินเร็วกินเร็วเออ
สู่
เออแน่นั่นนะว่า
เอออย่างนี้แม่
เออ
เออ
ก็ได้บัดผัวมาสนใจ
เออมันชื่อน้องเดี๋ยว
อืมเจ้าของวัน
เออ
คน
เกิดก็กินละเค้ก
คนลาบก่อน
กินก็บ่ได้เลย
เปิดพ่อในเมียอยู่หรอบ่
ใช้บักนาว
เออบอกหรืออยู่ในใจ
มันสิหูตายเพียงวะ
ใช้บักนาว
ตัวกินอยู่นี่บ่แม่
ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเลย
ว้าว
อืม
บ่ว่าดอก
มือมาก่อน
ตายไวเด้อเมีย
มักนะเอ็ดนะแม่เลือดแปลงนะ
บ้าไปสิบอกมันเนาะ
เค้กอันนั้นของชาวบ้านมันกินยังรสชาติยังนมบ่
เราซีมเบิ่ง
มะพร้าวที่
อันนั้นละเอาอันบักนาวมาคนจะคนลาบ
กูตายกับ เมียใหญ่ก่อน
ตักกินเบิ่งรสบ่ได้คือกันได
ไปลูกไปเต้าก่อนน้ำเอง
อันนี้มันสิออกเค็มๆอันเนี้ย
บ่มี บ่มีบ่วงตักเอาดูบ่วงขึ้น
หน้าคนเละ
มาดูบ่วง
ออกแซ่บๆนั่นเลย
เอาไปแล้วพี่น้องคลิปนี้ก็เฮ้ยลาคลิปไป
ไปวันหน่อยมึงถือเป็ดไป
อีแม่บังเบิดเลยลาสิลา
อ่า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 
เดี๋ยวเขาไล่ให้เบิ่งก่อนเอาเจ้าบ่ลายหัว
อ่าอ่าอ่า
เจ้านั่งบังกล้องเขาตลอด
สามสิบหัวตาบน
ขอบคุณ
เลย
ล่าง
ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกคนเข้ามารับ
ต้องเบิ่งเขาไล่
อ่าย้ำไผ่ได้บ่ได้เอา
ชมเด้อพี่น้อง
แต่ก็สิเหลืออยู่
ย้ำใหม่เอา
บอกก็เห็นแต่อีแม่เบิดเสื่อม
แต่บ่ฮู้เหลือทำใด
เอาไหมเอาไหมกันเอาไหมพี่น้อง
ลองดีเบังใหม่ไหม
เออ
เออเห็นแล้วบัดนี้อืม
เป็นรสชาติแนวนี้
มามา
เอาลาค่ะลาเอา
นะ
อ่ะคลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ปล่อยไปมักรสชาตินี่แหละ
จ้าลาไปก่อน
ขอบคุณทุกคนที่
ค่ะ
จ้าบ๊าย
เข้ามา
โอเค bye bye
บาย
ร่วมงานวันเกิดเด้อ
เอาขออยู่ดีมีแห้งลมผู้ลมใต้ลูก
อยู่ดี
อืม
เด้อ
เจ้าก็ตั้ง
คำคูณ
กูเราบ่แดงเลยบ่มีสีแดงเลย
ไปตั้งมุมพุ่นก็บ่ตั้งตั้งโตบังก็โตอีแม่
บอมันเห็นเห็นเบิดได้เฮ้ยเห็นเบิดเลย
เอออีแม่แดงแดง
เฮ้ยอ้น
เห็นเบิด
ปากกูเราบ่มีสีแดงเลยนะ
คือว่าอีแม่มีแต่สีแดงแดง
เด้ในคันน่ะ
อืม
ก็มีอยู่ได้สีแดงอะสีแดงซ้ำ
เอาลงมาทาแล้วไว้คือเก่าเด้อ
ยังสิบ่มี
เด็กน้อยหลาย
แดงจัดน่ะบ่มีสีแดงซ้ำมีอยู่ลิดข่อย
ป้าดเพิ่นสนใจด้านนั้นเพิ่นเร่งไฟไว้แล้ว
อ้วนไปได้ฮะสิมากินเค้กอู้ตายแล้ว
ปล่อยเด้อภาพเดินทางมันหมื่นเด้อ
อืม
ปล่อยขี่เด้อ
อ้วนไปได้ฮะกินเค้ก
ใส่อยู่นะไปแล้วนะ
คุณมากกับใคร
เอามันอยากมันเก่งอะไรนะ
น้ำหนักขึ้นได้ไหมมอนนะเดี๋ยวนี้นะน้ำหนักขึ้นขนาดเลยหกสิบเจ็ดโลเลยเด้อโทษน้ำหนัก
แม่เราไปก็คือภาคมาไป
เดียวมันนะ
เลือดแปลงเอาไปละ
เลย
เด้ออกมา
มาเบิ่งทางนี้ก็สิลาบเป็ดเด้อพี่น้อง
คนลาบ
แม่ครัวมนเพิ่นเฮ็ดสีมือเพิ่น
ใส่เลือดเบิดได้ผักเสริมนะ
เฮ็ดลาบเป็ด
แม่ครัวมนนี่คนขี้ข้างนะ
อืม
เบิดเลยเนาะผักเสริมนะอ้าผักเสริมเบิดได้มน
กินสีมือเพิ่น
โอ้เธอมันมีที่หัวผ้านะ
ต้องแซ่บ
คนขี้ข้านแม่ครัวมน
อืม
แม่แม่พูดลูก
แต่ถ้าทำกับข้าวแล้วมันก็อร่อยอร่อย
อ้าวเสือย่อยลงไปแล้วเสือย่อยแล้ว
อ้าวเนาะ
มัดแน่
แม่มาใส่
เอาคือได้ละจะใส่งามนั่นแหละ
อืมคือได้เอาซะ
เอาอีกแล้ว
งามดอกมนต์ใส่
เอาไปนุ่งโลดขอยบ่ได้คอยได้นุ่งเสือนี่
งามบ่
งามดอก
เหรอ
เอายังว่าจะจะซื้ออยู่ไสบ่จะใส่คือ
อ้าวแม่ทำมอนเราซื้อ
มีสองโตวขอยบ่ได้คอยได้ใส่เสือตัวหนึ่งสีชมพูตัวหนึ่งสีนี่เจ้านุ่งคือมันเออเอาซะ
สีเขียวมันบด
แม่จะให้
งาม
แม่บ่นุ่งดอก
โอ้ยเอ้ยเลือดเป็นอย่างนี้เดี๋ยว
อืมนี่ สีสันลาบเป็ดเอ้ย
อ้าวทุกคนยังห่อเลย
แซ่บเด้อลาบเป็ดนะหอมหุยหอมกับขัวแล้วอืมอืมคือบ่โทษกันสาวน้อยมาทำไม
โอ้แล้วเรา
แล้วยังเห็ดหยัง
เห็ดคลิปเพิ่นว่ะ
อืมเพิ่นนั่งก็คายเห็ดคลิปเพิ่นยิบใส่โลดอันนี้ก็ได้พักอันนี้ก็ได้ใส่โลด
น่าสวยลูก
อันนี้ปิ้งเด้อพี่น้องพูนเต็มถาดเลย ปิ้งเป็ดอะไรนะฮะอืม
เป็นน้ำมันเมฆกับมะนาว
อืม
เว้าไทยก็ได้ได้อยู่เอาไป
อืม น้องเหมือนกัน
ภาษาอังกฤษ
อืม
มามี daddy ลูกข่อยเอิ้นพ่อข่อยกับแม่
อืม
เอิ้นข่อยกับ
พ่อจะว่าลูกมาพ่อจะว่าพ่อลงมาแต่พูดภาษาเพิ่นว่าพ่อเพิ่นรู้เรื่องเลย
แซ่บ
อืมขอยไปพันใช้ไปนัว
อืมเอามาใส่
ขึ้นมา
มาหาไปจะได้
ก็เบิ่งคนจริงนั่นแหละ
ตอนนั้นคนจริงอยู่แล้ว
อันนั้นแล้วซื้อเพชรไอเบิ้ลได้นะเบ็ดเพิ่นเบิ้ลคนจริงนั่นซื้อเพชรเพิ่น
แม่คิดอะไรอะไร
อืม เอาคนคนคนมาคนสิซิมนี่
เตือน
อยากกินเลยนี่
อ๋ออ๋อ
เบียร์สองลังคนนี้มาแม่
เหลือสองลัง
ผสมนะ
กิน
ตักบัวก็บ่มี
ไปเอาลุงเจ้าเนี่ยว่าท่านอยากมา
ไหนอีคิงอะไปเอาลุง
ไปฮับเพิ่นเนี่ยว่าท่าน
ไอคิงอะ
อืมแซ่บแซ่บแซ่บเอาใส่แนวยุบเลยนะพักอันนี้คนเถอะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปลุง
อืมเสริมนี้เรากิน
อืม
โอ้ให้ปลา
กับ
ไปกินกับ
ลาก็ได้ว่าท่านคืออยากให้ปลาลาไปผู้บัดนี้
เออ
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
อยากให้ปลาลาเอาตายตายทาง
แซ่บบ่กินเค้กฮะ
ย่านแห้ง
บางก่อนผมตักกินผักให้ได้พี่น้องเอ้ยขบอนนะอันนี้เค้กนั่งอันมะนาวเพิ่นบ่กินซ้ำนี่
สาม
อืม
นักกะเทกี่
เอาไป กิน
ไม่ยาเข้าไปกิน
เอาถั่วดินบ่ได้
หืม
โทษจะบ่โอนคิดกดเลยบ่
อ่า
อืม
บ่ใส่บ่ใส่กลับเอา
นางคิงสิไปหาเอาลุงเบิ้ลเพิ่นมาเด้อคอยไปคอยมาเด้อคิงเอ้ยขี่รถเด้อลูกเอ้ยกลางค่ำกลางคืน อืม
บ่กล้ามบ่กล้าม
อาคลิปนี้กับแม่มอนลาเด้อพี่น้องเด้อโอเคเด้อพี่น้อง
น้ำน้อยบ่